สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ channel นี้อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อว่าความสุขของคุณในตอนนี้นะคะ เหตุผลที่แม่หมออยากทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้เวลานี้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กลับมาโฟกัสกับความสุขของตัวเราเอง โดยละทิ้งปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันกระทบจิตใจเราตอนนี้ให้วางลงนะคะ แล้วก็ดูวิดีโอนี้แล้วเพิ่มพลังบวก ที่แม่หมออยากให้ทุกคนได้รับกลับไปนะคะ หรือว่าถ้าข้อความไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเออไม่โอเค ก็ไม่ต้องเก็บรับกลับเข้ามานะคะ ปล่อยวางมันไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มีทั้งหมด สี่ ชุดนะคะออลอง pause วิดีโอทำสมาธิดูสักครู่หนึ่งก็ได้นะคะ ว่าไพ่ชุดไหนดึงดูดกับคุณมากที่สุดนะคะ แล้วแม่หมอก็ทำ time stamp ไว้ข้างล่างนะคะ ลองเลื่อนกดเลือกข้ามได้เลยนะคะ มาเริ่มกันนะคะอันนี้ไพ่ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม และชุดที่สี่ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์นะคะ กดไลค์ subscribe channel นี้ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจของแม่หมอ และแม่หมอก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจส่งพลังบวกให้กับทุกๆท่านเช่นกันนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไร แม่หมอเชื่อว่าทุกคนจะผ่านพ้นไปได้ ขอให้ทุกคนมีชีวิตมีความสุข กายสบายใจมีพลังบวกในชีวิตในทุกๆวันนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะโอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าความสุขของคุณในตอนนี้นะคะ จะเป็นอะไรไพ่อยากจะบอกอะไรเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนที่ไพ่ทาโร่นะคะ โอเค ว้าว ได้ Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็ Queen of Swords อืม สิ่งแรกที่แม่หมอรู้สึกเลยนะคะ คือนี่ Ten of Pentacles คือจริงๆแล้วตอนนี้แม่หมอว่าคุณมีความสุขกับ กับชีวิตกว่าเมื่อก่อนนะคะ ถ้าลองกลับไปคิดดูย้อนดูเนี่ย ถึงตอนนี้คุณอาจจะ เฮ้ย ยังรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันยังไม่มีความสุขเท่าที่ควร แต่ลองมองดูจากอดีตที่ผ่านมากับตอนนี้ แม่หมอว่าชีวิตคุณน่ะมาถึงจุดที่ลงตัวมากขึ้นกับตัวเองนะคะ แล้วสิบเหรียญคือมันแบบความสุขความสมบูรณ์ที่คุณรอคอยอยู่ ต่อให้ตอนนี้คุณยังรู้สึกว่าเหมือนยังขาดหรือยังยังไม่ลงตัวบางอย่างเนี่ย อนาคตข้างหน้าคุณจะมีทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ แล้วแม่หมอว่ามัน มัน มัน สิ่งเหล่านี้มันมาจากการที่คุณกล้า คุณลงมือทำ คุณตัดสินใจ ความเด็ดเดี่ยว ความมั่นใจของคุณนะจะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ความสุขของคุณนะคะ ที่รอคอยอยู่ เอ่อ คนที่เลือกไพ่ชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แม่หมอว่าคุณเป็นคนที่คนเก่งอะ คนที่พร้อมลุย พร้อมจะ หนักอะไรไม่ว่า คือยอม ยอม ยอมอดทน ยอม ต่อสู้เพื่อความ ความสุข ความที่ ความสำเร็จที่เราต้องการอยู่อะ ซึ่งสิ่งนั้นนะมันออกดอกออกผลเป็นชีวิตที่มีความสุขแบบที่คุณต้องการนะคะ คือดี ดีมากอยู่แล้ว จริงๆ ถ้าใครตอนนี้รู้สึกว่า เฮ้ย ยัง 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 ยังไม่แฮปปี้กับตัวเองตอนเนี้ย ให้ดึงพลังความมั่นใจ ความแบบ เอ่อ ฮึด แบบลุกขึ้นมาสู้กับตัวเอง กับปัญหา ต้องกล้าพูดกล้าแสดงออก เพื่อที่จะทำให้เรา เอ่อ บรรลุในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ และแม่หมอว่าคุณมีพลังอยู่ในตัว แค่ดึงเอาออกมาใช้นะคะ ความสุขที่คุณรอคอยอยู่ จะ จะเข้ามาอย่างแน่นอนนะ อันนี้อาจจะเป็นพูดในเรื่องทั่วไปในชีวิตนะคะ ส่วนเรื่องความรักเนี่ย แม่หมอว่าจริงๆตอนนี้เนี่ย อะไรน่าจะเริ่มเข้าที่ลงตัวมากขึ้น หรือว่าคนโสดเนี่ย แม่หมอว่าก็เห็นว่าคุณมีความสุขกับ เอ่อ ชีวิตแบบนี้แล้ว บางทีอาจจะไม่ต้องการ ต้องการใครเข้ามาเพิ่มเติมด้วยซ้ำนะคะ แต่สำหรับคนมีคู่แม่หมอว่าตอนนี้เป็นจุดที่ลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ คือดูมีความมั่นคงแล้วอะนะ ต่อให้มีอุปสรรคปัญหาอะไร เอ่อ กับ กับคนมีคู่นะคะ ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะ การพูดคุยเนี่ยมันจะช่วยทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคลี่คลายลงไปได้ด้วยดีนะคะ ต้องสื่อสารกันสำคัญมากในความสัมพันธ์นะคะ โอเค มาดูกันต่อที่ Oracles The energy is gaining momentum ดีมากเลย คือใครนะที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายังไม่ลงตัวยังไม่เข้าที่เหมือนที่แม่หมอบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยพลังงานมันจะเริ่มกลับมา มาทางเราแล้ว แบบมาเหมือนดวงขึ้นนะ เอาง่ายๆคือทำอะไรก็ ก็ดีไปหมด หยิบจับอะไรก็รวย ก็ ก็แบบโชคดีอะค่ะ มี มีความแบบพลังแบบบวกขึ้นมาช่วยเสริมนะคะ ตอนนี้ดีมาก ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแม่หมอว่าต้องมาจากตัวคุณนะ ด้วยความสามารถของคุณนะ อย่ารอพึ่งใคร แต่แม่หมอว่าคุณเป็นคนที่แบบสู้ตัวเองอยู่แล้วอะ ไม่ต้อง บางทีอาจจะแบบไม่ได้อยากให้ใครเข้ามาช่วยด้วยซ้ำนะ ดี ดีมากอยู่แล้วนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ security อ่ะมันติดกัน security แล้วก็ change โอเค แม่หมอรู้สึกว่า เออ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง แบบเปลี่ยนแปลงไปทางที่มันมั่นคงมาก มากกว่าเดิมอะ เช่นอาจจะมีเปลี่ยนงานที่มีรายได้เพิ่มขึ้น มี เอ่อ โอกาสหาเงินอะไรที่มันทำให้ชีวิตเรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าเรื่องความรักเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปทางที่เรารู้สึกว่าเราจริงจังมั่นคงนะ เห็นอนาคตเห็นความเป็นครอบครัว เห็นความที่เป็นความสัมพันธ์ที่มัน healthy อะ ความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่เราไม่ต้องกังวลกับ เฮ้ย คนนี้เขา เอ่อ เหมือนแบบทำให้เราคิดเล็กคิดน้อยอะ อืม กับเรื่องอะไรที่แบบมากวนใจอะ จะไม่มีอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของความรัก เพราะแม่หมอว่ามันไพ่ดู energy แบบดูมีความ ความมั่นคงอะ อืม คนที่เลือกไพ่ชุดนี้ความสุขของคุณตอนนี้คือการ การมีความมั่นคงในชีวิตตอนนี้นะคะ Security ขึ้นมา Ten of Pentacles ขึ้นมา เนาะ อันสุดท้ายนะคะ Letting go อืม อย่าลืมนะคะที่จะปล่อยวางอดีต สุดท้ายแล้วอะคือการที่เรากลับมาโฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะคะ กับสิ่งที่เรามีอยู่ อดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้เราค่อยๆปล่อยวาง มันอาจจะพูดง่ายเนาะ มัน แต่ว่าเราทำจริงๆอะมันยาก แต่ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเริ่ม อะไรที่ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้อะ มันก็ต้องปล่อย ก็ต้องปล่อยมันไปเนาะ อยู่กับสิ่งที่เราควบคุมมันได้ แล้วพอเราปล่อยวางมากขึ้น เราก็จะมีความสุขกับตัวเรามากขึ้น เพราะเราโฟกัสหรือเรา เราเห็น เรา เราจับต้องได้กับสิ่งที่เรามีอยู่กับความสุขที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ Energy ดีอยู่แล้วก็ขอให้มีพลังบวกเพิ่มยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ
โอเค
ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ชุดที่สองนะคะ มาดูกันว่าความสุขของคุณในตอนนี้นะคะ จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนที่ไพ่ทาโร่นะคะ โอเค ได้ The Fool แล้วก็ The Sun ว้าว ได้ไพ่ Major Arcana ทั้งคู่เลยเนาะ อืม Energy คนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ แม่หมอว่า The Fool ขึ้นมาคือการเริ่มต้นใหม่ การที่ ที่เหมือนล้างไพ่ การที่คุณแบบ เอ่อ จบอะไรบางอย่าง แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะ แล้วการเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเลย อันนี้แบบความสุข ความแบบสมบูรณ์ ความแฮปปี้ทุกๆอย่างที่คุณรอคอยนะคะ ความสำเร็จด้วยนะ รอคอยคุณอยู่ คือตอนนี้แม่หมอว่า ถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่เนี่ย แม่หมอว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยจะนำพามาซึ่งความสุขให้กับตัวคุณเองในตอนนี้นะคะ <coughs> ต้องขอโทษด้วยเสียง โอเคค่ะ คือ energy ดีมากเลยอะ แม่หมอรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณติดขัดหรือมีปัญหาอะไรนะคะ ให้คุณก้าวออกมาจากจุดเดิมอะ อืม ต่อให้แม่หมออยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเรายังแบบ ยังอยู่ใน เอ่อ สภาวะเดิมๆหรือเราไม่เปลี่ยนอะสุดท้ายเราก็จะเจอแต่สิ่งเดิมๆปัญหาเดิมๆมันก็จะวนกลับเข้ามา เพราะเราไม่ได้แก้หรือเราไม่ได้ปรับให้มันตรงตรงจุดอะเวลาเราอยากจะปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรปัญหาอะไรเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวเราด้วยอะเนาะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยแม่หมออยากให้ทุกคนเนี่ยก้าวออกมาจากจุดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเรียกว่าแบบเหมือน comfort zone หรือว่าเราสบายใจแบบเนี้ยแล้วเราก็เอออยู่แบบเนี้ยแต่ว่าเราก็จะเจอปัญหาอะไรเดิมๆซ้ำๆที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคไม่ happy อะอืมสำคัญนะคะคือการที่เรากล้าที่จะออกมาจากสิ่งเดิมๆจุดเดิมๆที่เราอยู่เช่นสมมุติเอ่อเราเราไม่ชอบงานที่เราทำอยู่ลองหาลองเปลี่ยนเว้ยเราลองหาแบบทำเอ่อมีดูว่ามีโอกาสมีรายได้หรือว่าทางไหนขายของอะไรเพิ่มเติมที่เราสามารถทำทำอะไรทำที่เรามี passion นะแม่หมออาจจะบอกอย่างนึงว่าทำแล้วเรามีความสุขอะเรื่องเงินทุกคนอาจจะคิดว่าใช่โอเคเราต้องคิดก่อนว่าเราจะแบบทำนี้เราจะรวยไหมเราจะมีเงินไหมแต่ว่าสุดท้ายถ้าทำไปคิดแต่เรื่องเรื่องการเงินอะมันถึงจุดที่เราแบบเออวันนึงเราเหนื่อยเราก็ไม่อยากทำแล้วแต่ถ้าเราทำแล้วเราเหนื่อยแต่เรามีความสุขที่เราได้ทำอะนั่นแหละมันก็จะยิ่งทำให้เราเพิ่มพูนความความสมบูรณ์ทั้งการเงินและความสุขให้กับตัวเราเนาะมันเหมือนเราได้ fulfill ตัวเองได้เพิ่มเติมพลังงานให้กับตัวเรานะคะหรือว่าในเรื่องความสัมพันธ์ถ้าใครรู้สึกว่าตอนนี้แบบเราไม่ happy เราไม่โอเคกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยแม่หมออยากให้ทุกคนลองกลับมาเลือกที่จะรักตัวเองนะสังเกตไพ่แบบผีเสื้อสองใบเลยสวยนะสวยมากเลยมันคือการที่เราต้องเปลี่ยนผีเสื้อเป็นสัญลักษณ์ของ transformation หรือการเปลี่ยนแปลงเพราะผีเสื้อเกิดมามันไม่ใช่ผีเสื้อหน้าตาแบบนี้ถูกไหมมันค่อยๆเปลี่ยนวิวัฒนาการของตัวมันดังนั้นเนี่ยเช่นกันชีวิตของคุณแม่หมอว่าความสุขหรือสิ่งที่คุณรอคอยมันต้องเกิดจากการที่เราค่อยๆเปลี่ยนแปลงเราได้รับบทเรียนเราได้เข้าใจชีวิตเรามีประสบการณ์ทำให้เราเปลี่ยนไปแล้วสิ่งนั้นแหละมันจะนำมาเพื่อความสุขที่รอคอยอยู่ที่ปลายทางของคุณนะคะเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อที่ไพ่ Oracles นะคะนี่ expect powerful change นี่แม่หมอเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง change ขึ้นมาเลยนะคะถ้าใครเนี่ยแม่หมอว่ามันต้องมีการที่เราต้องเปลี่ยนอะการที่เราไม่อยู่จากจุดเดิมอะสำคัญนะอันนี้นี่คืออยากจะย้ำเพราะว่า ไม่งั้นคุณก็จะไม่แฮปปี้กับชีวิตของคุณตอนนี้ คุณก็จะยังไม่มีความสุขนะ มันก็จะรู้สึกว่ายัง เออ ยัง ยังมองหาความสุขอยู่ ซึ่งจริงๆมันเริ่มต้นจากตัวเรา จากการที่เราเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเราเองนะคะ เพื่อสิ่งที่ดีกว่าในชีวิตนะ โอเค <laughs> courage ความกล้านะคะ ไพ่ถึงขึ้นมาบอกว่าการที่จะเปลี่ยนมันต้องใช้ความกล้าหรือการที่เราแบบมุ่งมั่นตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเองอะสำคัญนะ แต่แม่หมอเชื่อว่าคุณทำได้ อย่ากลัว อย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง คนส่วนมากที่ยังยึดติดอยู่กับ comfort zone เพราะกลัว กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา No ถึงเวลาที่เราต้องโฟกัสกับความสุขของตัวเราเองมาก่อนนะคะ โอเค เห็นไหม going forward นี่ เราเปลี่ยน เรามีความกล้า เรา เราก็เดินมุ่งหน้าต่อไป ไปข้างหน้า แสงสว่างรอคอยคุณอยู่ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวนี่ The Sun ขึ้นมา คือไพ่นี้เป็นไพ่ดีมากเลยนะคะ แม่หมอเชื่อว่าคนที่เลือกไพ่ชุดนี้ คุณจะได้เจอความสุข ความสุขจริงๆอะ ต่อให้ที่ผ่านมาคุณมีความทุกข์หรือปัญหาอะไรอะ คุณจะมีความสุขกับชีวิต อืม จากการที่คุณได้ ได้เรียนรู้ชีวิตอะ แล้วรู้ว่าอะไรที่เราทำให้เราไม่มีความสุขอะ แล้วเราก็เลือกที่จะเดินออก เดินจากมา เลือกที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ โอเค มาดูกันไพ่สุดท้าย Sensuality โอเค แม่หมอมีความรู้สึกว่าคนเลือกไพ่ชุดนี้อาจจะนึกถึงเรื่องความรักด้วยนะ อืม ดังนั้นเนี่ย แม่หมอเชื่อว่าคุณจะได้เจอความรักที่ดี แต่มันต้องเริ่มต้นมาจากการที่คุณกลับมารักตัวเอง รักในที่นี้เนี่ยคือการที่เรารู้ว่าเราคู่ควรกับความรักแบบไหน ความรักแบบไหนที่ทำให้เราทุกข์ หรือความรักแบบไหนที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรามีแต่แย่ลง มันแบบดึงพลังบวกของตัวเรา เราให้ให้ให้ตลอดนะ คือแม่หมออยากให้ทุกคนเนี่ยรักตัวเองมาก่อน เหมือนเรารักตัวเองเต็มร้อยอะ แล้วเราก็จะ จะ เราก็จะดึงคนที่เต็มร้อยเข้ามาในชีวิตเช่นกันนะ อย่าคิดว่าเราขาดตรงไหน ถ้าเราขาดเราก็จะดึงแต่คนที่ขาดเข้ามาในชีวิตนะคะ โอเค พลังดี พลัง พลังบวกนะคะ ขอส่งพลังบวกให้เพิ่มยิ่ง ยิ่งขึ้นไปอีกเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะโอเคค่ะ มาต่อที่ไพ่ชุดที่สามนะคะ มาดูกันว่าความสุขของคุณในตอนนี้นะคะ จะเป็นอะไร ไพ่อยากจะบอกอะไรเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนที่ไพ่ทาโร่เนาะ Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles โอเค ได้เหรียญทั้งคู่เนาะ เอ่อ แม่หมอรู้สึก อืม คนที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ยนะ คือตอนนี้คุณ คุณต้องการความ คุณเป็นคนที่มีความแบบมองโลกใน ในตามความเป็นจริงอะ เออ แบบเหมือนไม่ ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไร ฟุ้ง ฟุ้งเฟ้อหรือแบบเพ้อฝันอะไรที่แบบมันเป็นไปได้ไม่แบบเกิดขึ้นจริงไม่ได้อะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งนี้แหละมันนำมาซึ่งความสุขของคุณน่ะ ตอนนี้อาจจะพูดงงๆนิดนึงนะคะ แต่แม่หมอว่าคุณเป็นคนที่ ที่อยู่กับความเป็นจริงแล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขอะ อืม การที่เราโฟกัสกับสิ่งที่เรามีนะ แล้วไปอย่างช้าๆ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องความรักนะคะ เหมือนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ อย่าไปรีบนะ ยิ่งเราเร่งหรือเราแบบ เอ่อ พยายามให้มันแบบเกิดขึ้นเร็ว สำเร็จขึ้นเร็วอะ มันจะยิ่ง ยิ่งทำให้คุณทุกข์ใจนะ แม่หมอว่าการที่มันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น อันนี้แบบเรื่องงานเนี่ยอาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตอนนี้เราอาจจะยังคิดว่า เฮ้ย ยัง ยังไม่ได้รู้สึกประสบความสำเร็จแบบที่เราต้องการ ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆฝึกไป ค่อยๆ ค่อยๆทำไปอะค่ะ แม่หมอเชื่อว่า เอ่อ ความสุข ความสำเร็จมันรอคอยคุณอยู่เนาะ เรื่องความสัมพันธ์ เอ่อ มันอาจจะไม่ใช่ความรักที่หวือหวา หรือว่าแบบ เอ่อ แบบมีสีสันอะไรมากมาย แต่ว่าแม่หมอว่าเป็นชีวิตคู่ที่ลงตัวนะ การ หรือว่าคนโสดนะคะ การที่เราอยู่กับ อยู่กับตัวเองแบบนี้ แม่หมอว่าคุณค่อยๆเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นน่ะ อืม energy ดูค่อนข้างแบบ เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร ติดดินอะ มีความแบบ แม่หมอรู้สึกแบบ เอ่อ เหมือนแบบ เขาเรียกยังไงอะ รู้สึกแบบอบอุ่นอะ แล้วคุณแบบ คุณเป็นคนที่เข้าใจโลกอะ ดังนั้นคุณจึงเข้าใจชีวิต <chuckles> เออ มีความผู้ใหญ่ เออ ใช่ คุณมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ เวลาคุณคิดคุณตัดสินใจอะไร จึงแบบไม่ได้แบบรวดเร็ว เพราะว่าคุณคิด คิดดีแล้วถึงทำ คิดดีแล้วถึงพูด คิดดีแล้วถึงตัดสินใจเลือกทำนะ ดีดี มีความแบบมาชัวร์สูงมาก คือความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้นำสูงมาก สิ่งที่คุณผลลัพธ์อะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็ว ความสุข มันอาจจะแบบ โอ้โห ไม่ได้เข้ามาแบบหวือหวาหรือรวดเร็วทันที แต่มันเป็นความสุขที่ยั่งยืน นี่ เห็นไหมคะ ต้นไม้ แม่หมอรู้สึกถึงความที่แบบ มันค่อยๆโต ค่อยๆแบบแข็งแรง แข็งแกร่ง แล้วแบบรากมัน รากต้นไม้เนี่ยเห็นไหม มันก็ค่อยๆลึก ตามแบบ ตามเว ตามกาลเวลา ซึ่งแม่หมอมันสวยงามมากเลยนะ อืม ดี ดีมากค่ะ ดีมาก เดี๋ยวมาต่อกันที่ Paracles นะคะ Hold your vision โอเค นี่ถ้าใคร เอ่อ กำลัง คิดถึงอนาคตนะ หรือว่าแบบกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แม่หมอว่าให้คุณเหมือนแบบนึกภาพสิ่งนั้นไว้อะ แต่อย่าคิดว่าแบบ อย่ากังวลว่าแบบมันต้องเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้ทันที มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่มันจะค่อยๆเข้ามานะคะ ยิ่งคุณคิดบวก คุณดึงพลังบวกเนี่ย สิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆนะ คือดีแล้วกับการที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรา เรายังเห็นภาพตัวเราอยู่ในจุดนั้นอยู่ จุดที่เรามีความสุขอยู่ เชื่อว่ามันจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ โอเค มาดูกันต่อ <laughs> New beginning มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ แต่แม่หมอว่ามันเป็น มันไม่เชิงแบบเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบ โห เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือเปลี่ยนแปลงแบบทันทีอะไรอย่างนั้นอะ แต่แม่หมอว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ที่เรารู้แล้วว่ามันต้องเกิดหรือว่ามัน มันก็ มันต้อง มันต้องเป็นแบบเนี้ย อืม นะ ซึ่งมันจะทำ มันเป็นสิ่งที่เรา เรารู้อยู่แล้วอะว่ามันต้องเกิด แล้วมัน แล้วมันดีกับตัวเรานะคะ โอเค power คุณมี power อืม แม่หมอว่าคนที่เลือกไพ่ชุดนี้เนี่ย คือ คุณเป็นคนที่แบบ ดู ดูสุขุม ดูแบบ ดูน่าเกรงขามอะ ดังนั้นเนี่ย เวลาคุณพูดอะไร หรือว่าตัดสินใจอะไร คนจะ จะเชื่อฟังคุณ แบบคนก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยขัด ไม่ค่อยแบบห้ามคุณ เพราะว่า เพราะว่าคุณคิดดีแล้ว เหมือนที่แม่หมอบอกเมื่อกี้ว่า เวลาคุณทำอะไรคุณกลั่นกรองกับตัวเองมาดีแล้วนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย คนอื่นอาจจะคาดไม่ถึงเวลาเราตัดสินใจทำอะไรที่ ที่ ที่เราไม่เคยทำมาก่อน ไม่เคยพูดมาก่อน เนาะ โอเค โอ้ย เพิ่งเห็นได้สองใบ เหมือนกันเลย New Beginning อืม แม่หมอว่า มันจะมีบางอย่างที่ ที่ ที่ทำให้คุณเปลี่ยนนะ แต่ว่าเปลี่ยนไปในทางที่ ที่ ที่สวยงามที่ดี อืม คือ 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 energy ดูมีความ แม่หมอว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนเนี้ย ในหัวตอนเนี้ย ว่าอะไรคือความสุขใช่ไหมคะ สิ่งนั้นแหละมันจะเปลี่ยน แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบ เขาเรียกอะไร กระทันหันรวดเร็วแบบนั้น แต่มันจะค่อยๆค่อยฟื้นฟูตัวเองแบบสวยงามเหมือนผีเสื้อ ผีเสื้อมันค่อยๆแปลงร่างเปลี่ยนร่างของมัน เนาะ มันแบบสุดท้ายอะกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามแบบนี้ เช่นกันชีวิตของคุณแม่หมอว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ ใช้เวลา ผีเสื้อไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ตั้งแต่แบบ วันเดียว มันค่อยๆใช้เวลานะคะ แล้วมันจะ มันจะออกมาสวยงาม มีความสุขสมบูรณ์แบบที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ มาที่ไพ่ชุดสุดท้ายนะคะ ชุดที่สี่นะคะ มาดูกันว่าความสุขของคุณในตอนนี้นะคะ จะเป็นอะไรไพ่อยากจะแนะนำอะไรเรา โอเค ได้ Ace of Cups นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune อืม คุณเป็นคนที่ มีความกังวลคิดมากอยู่กับตัวเองคนเดียวเนาะ ซึ่ง ซึ่งสิ่งที่คุณคิดนะแม่หมอว่าคุณจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงว่าเหมือนเริ่มปล่อยวางคิดน้อยลงนะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย เอ่อ แม่หมอว่า สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขตอนนี้คือการที่คุณเปลี่ยนแปลงความคิดของตนเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะแค่ความคิดนะ เรื่องอารมณ์ความรู้สึกด้วยที่เราเก็บไว้อะนะ คือ เหมือน แม่หมอว่าคุณจะเริ่มค่อยๆรู้แล้วว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกอย่างไรนะ เพื่อให้เราไม่กลับไปเป็นแบบเดิม เพื่อที่ทำให้เราดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ มีอีกมุมนึงคือแม่หมอรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหมือนเดิน เลือกที่จะเดินหันหลังหรือมองแบบไม่มองกลับหลังกับอดีตที่เคยเกิดขึ้น เอ่อ ซึ่งมันดีมากเลยนะ เพราะว่า คุณเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ย มันยัง ยังรู้สึกอยู่เลย ยังคิดอยู่เลย ความสุขของคุณคือกะ คือการที่คุณโฟกัสกับปัจจุบันนะ อืม ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันได้ คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีตอนนี้ Wheel of Fortune ขึ้นมาคือชีวิตของคุณจะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเองอะ แบบเป็นไปโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าคุณกลับมา ให้เวลากลับมามี ความสุขกับตัวเองในตอนนี้ก่อนนะคะ อืม energy แบบมีความ กังวลความคิดมากนะ อืม ทำให้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณ มีพลังลบหรือแบบไม่มีความสุขกับตัวเอง แต่ว่าแม่หมอว่าคุณทำได้นะคะ ค่อยๆปล่อยวาง ค่อยๆดูว่าอะไรคือ คือสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุข อืม ถ้าใคร ถ้าใครยังไม่ได้ฟังพอดแคสต์นะคะ ลองไปฟังพอดแคสต์ เอ่อ อี พี ล่าสุดของแม่หมอนะคะ พูดถึงเรื่องการที่เรามีความสุขได้ด้วยตัวเองเนาะ ลองดูนะคะ แม่หมอเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วมันจะ ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนอะ อืม ความคิดของคุณมีพลังมากเลยนะคะ ที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงนะ ยิ่งถ้าคุณคิด คิดถึงสิ่งที่ดีถึงความสุขเนี่ย มันก็จะยิ่งเกิดขึ้นกับตัวคุณได้เร็วมากขึ้น แต่ถ้าคุณยิ่งคิดลบ ชีวิตคุณหรือความคิดคุณ มันก็จะยิ่งทำให้ความรู้สึกของคุณมันจมลง ซึ่งมันไม่โอเค มันไม่ มันไม่เฮลที มันไม่ดีกับตัวคุณเลยเนาะ โอเค ต่อมา look at the bigger picture <laughs> โอเค แม่หมอว่าเนี่ย การที่คุณคิดมากหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าคุณโฟกัสกับปัญหาหรือสิ่งที่คุณไม่ชอบแค่เพียงจุดเดียวเนาะ ค่อยๆลองซูม ซูมชีวิตตัวเองออกมา แล้วคุณมองว่า เฮ้ย มันยังมีสิ่งที่ดีอีกหลายๆอย่างมากมาย คุณยังมีเพื่อนฝูง มีครอบครัว มีคนรักที่ดี คือแบบสมมติถ้าเราไม่แฮปปี้กับเรื่องงานนะคะ แบบเฮ้ยยังมีสิ่งดีๆรอคอยอยู่ หรือถ้าใครแบบเหมือน อย่าไปโฟกัสที่ปัญหา อย่าไปโฟกัสแค่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอะ อืม มองภาพรวมในชีวิตของคุณตอนนี้นะคะ ว่ายังมีอะไรที่แบบ เฮ้ย เรายัง เฮ้ย เรายังมีนะ แต่คนอื่นไม่มี คือมองว่า มองให้เป็นบวกค่ะ ไม่ได้เปรียบเทียบกับใครนะ แต่ว่าให้เรา ให้เราแบบไม่ได้มองแค่จุดเดียวอะ เราเอาจุดนั้นมาทำให้เราไม่มีความสุขมาบั่นทอนความรู้สึกเรานะคะ โอเค ต่อมา นั่นไง healing chaos เนี่ย คือในหัวคุณเนี่ยแบบปั่นป่วน คือคิดเยอะ คิดมาก กับคิดเป็นพายุเลย ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องรักษาความรู้สึกตัวเอง ต้องมา ต้องมาแบบกลับมาฟื้นฟูจิตใจข้างในความ ความรู้สึกของคุณนะ คนที่เลือกไพ่ชุดนี้อาจจะแบบ เอ่อ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นิดนึงเนาะ เพราะแม่หมอรู้สึกว่า รู้สึกแบบนั้นนะ เอ่อ คุณต้องกลับมารัก รักตัวเองแบบกลับมาให้เวลาตัวเองดีกว่านะคะ กลับมาดูว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเนาะ เปลี่ยนความคิด อันนี้สำคัญมาก อยากจะให้แบบโฟกัสนะคะ คือโฟกัสกับความคิดตัวเองนะ อืม ว่าตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ และสิ่งที่เราคิดมัน มันบวกหรือมันลบกับตัวเรา ถ้าเราคิดลบปุ๊บ ให้เรารู้ตัวเองว่า เฮ้ย เราคิดลบแล้วนะ เราต้องหยุด คือมันไม่ใช่ว่าต้องหยุดคือแบบสั่งตัวเองนะ แต่แม่หมอจะบอกอย่างนึง พอเรารู้ว่าเราคิดลบปุ๊บอะ เราจะหยุดคิดลบทันที จริงๆ ลอง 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 ลองทำ เราจะรู้ว่า เฮ้ย พอเราคิดลบปุ๊บ แล้วเรารู้ว่าเราคิดลบปุ๊บ อ้าว เฮ้ย คิดลบมันก็จะหายไปเอง แล้วเราก็ อ่ะ กลับไปโฟกัสต่อกับสิ่งที่ ที่เป็นพลังบวกอะ ที่มันแบบว่าทำให้เราแบบไม่จม ไม่ดิ่งนะคะ โอเค ต่อมา action เนี่ย ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ ต้องทำแล้วนะ ไม่งั้นคุณจะยิ่งแบบ ยิ่งไม่มีความสุขกับตัวเองไปมากกว่านี้นะ อันนี้ทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าคุณจะคิดถึงเรื่องอะไรในตอนนี้นะคะ ที่เข้ามาดูไพ่เนาะ ถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง action นะคะ แม่หมอจะบอกว่า action เนี่ยมันก็คือเท่ากับ reaction แหละ สิ่งที่เราลงมือทำ สิ่งที่เราทำเนี่ย มันก็ส่งผลย้อนกลับมาที่ตัวเรา เหมือนกับความคิดนั่นเองเนาะ โอเค สุดท้ายแล้ว Grace อืม บางทีพอเราคิด คิดลบ คิดแบบอะไรที่มันทำร้ายความรู้สึกตัวเองอะ มันยิ่งแบบ เหมือนเราดึงพลังตัวเองอะ Grace คือการที่เราแบบ มันเหมือนแบบ ให้ตัวเองมีความสุขบ้างอะ อืม อย่าลืมที่จะเปิดรับพลังงานบวกให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งสิ่งเนี้ยมันสำคัญมากเลยนะ ถ้าเราทำได้อะมันจะปล่อยวาง มันจะปลด ปลดล็อกตัวคุณให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร คุณก็จะแบบไม่ ไม่เคลื่อนเอนไหวไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น อ่ะ คุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันในตอนนี้นะคะ แล้วแม่หมอว่าสิ่งดีๆมันจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแปลงไปเองจากการที่คุณเปลี่ยนความคิดนะคะ ส่งพลังให้เยอะๆเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเอง เปลี่ยนความคิดตัวเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ